bus โอ๊ฮะโอไม่นะแก๊สหมดแล้วฮะอ๋อแจวเลยสถานีเติมแก๊สตอนรับสู่สถานีตัวฉันคือหุ่นยนต์เติม ทางนี้รถตำรวจเดี๋ยวฉันช่วยคุณเองกรับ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 กราบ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 ตอนนี้แก้ i i okay. นี่คือวิธีที่เราตื่นนอนตื่นนอนเองตื่นนอนเองนี่คือวิธีที่เราตื่นนอนในตอนเช้าของทุกๆวัน นี่คือวิธีที่เราแปรงฟันเราแปรงฟันเราแปรงฟันนี่คือวิธีที่เราแปรงฟันในตอนเช้าของทุกๆวันนี่คือวิธีที่เราล้งนางหน้าเราล้างหน้าเราล้างหน้านี่คือวิธีที่เราล้างหน้าในตอนเช้าของ วิธีที่เราแต่งตัวเองเราแต่งตัวเองเราแต่งตัวเอง,เง,เองนี่คือวิธีที่เราแต่งตัวเองในตอนเช้าของทุกๆวันนี่คือวิธีทำอาหารเช้าอาหารเช้าอาหารเช้านี่คือวิธีทำอาหารเช้าในตอนเช้าของทุกๆวันนี่คือวิธีเราจับกระเป๋า นี่คือวิธีเราจับกระเป๋าในตอนเช้าของทุกๆวันนี่คือวิธีเราไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปโรงเรียนนี่คือวิธีเราไปโรงเรียนในตอนเช้าของทุกๆวันนี่คือวิธีที่เราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกันนี่คือวิธีที่เราเล่นด้วยกันแซน

มาเป่าลูกโป่งสีฟ้ากัน แขวลูกโป่งกันเถอะ PUT Den er ei! Wow! wow. Bakalle! <laughs> คนของฉันเยี่ยมที่สุดโอ้ว้าวเดี๋ยวดิโอเชี่ที่ยอดเยี่ยมทำปอปคอนแสนอร่อยมาเถอะมาเร็วเข้าเร็วลองปปคอนแสนอร่อยเท้าพดเต็นลำเท้าวโพดเต็มดำปอปปอปปปปปปปอปหอมจังเลยดูแซนด์วิชปปทะเลซีซันเพียอเธอดูดูดูลาลาลาดูดูดูลาลา คอของฉันเยี่ยมที่สุดว้าว في في ไปทำงานกันเถอะฉันคือรถกว่าถนนแรยันทำงานตลอดฉันชอบถนนสะอาดชอบถนนสะอาดสะอาดขอนั่นอะไรนะ่ะ กระปรกใหม่ๆม่หม่ไม่กวาดกวาดไปเย่ถนนสะอาดเอี่ยมอ่องโอดอราล้อเธอสกปรกนะฮชิ้นขาดทอดฉันคือรถวาดถนนแ่ยันทำงานตลอดฉันชอบถนนสะอาดชอบถนนสะอาดสะอาดโอ้อะไรกันเนี่ย ก็ปรบไม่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 ไม,ไม,ไม,ไม้กวาดกวาดไปเย่ถนนสะอาดเอีย่ยมอ่องเฮ้ยบิ๊กแม็กซ์รถโบนหลามของคุณเปิดอยู่โอ้ขอโทษทีเนาะฉันคือตัวกวาดถนนแค่ยันทำงานตลอดฉันชอบถนนสะอาดชอบถนนสะอาดสะอาดโ oh my กระปรองใหม่ๆๆม่ม่มไม้กวาดกวาดไปเย่ถนนสะอาดเอี่ยมอ่องหะนี่หมาป่าอย่าทิ้งเลือดกลาดหมาป่าโอ้โเจ็บชะมัดเลยโอ้ยโถ่ ฉันจะไม่ทิ้งของเกื่อนกลาดอีกแล้วหวัดดีฉันแซกเป็นช่างยนต์ทายสิว่าฉันจะสร้างอะไรวันนี้มาดูกันเลยสร้างสาั่งรถมอเตอร์ไซค์โย่เฮ้ยโยเฮ้ยสร้างสาั่งรถมอเตอร์ไซค์ยออ่เฮ้ยโยเฮ้ย ฉันต้องการลออลดกลมลฉันต้องใช้ลออลดกี่อันอฉันต้องการเบาะนั่ง,บงเบาะสีเดิมเปลี่นผ้าฉันต้องการเบาะก,กี่อันหน่ สางส่วนหัวที Ed ่ใส่โย ok ้ใ hey ห้ยโข้ให้อ้าเจ๋แล้ว Goopy, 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 แข็งแรงเหรอเฮ้ยฉันก็แข <e ็งแรงเหมือนกันเห็นไหมเราน่ะแข็งแรงมาก มนอมนสเอกับลอ,อยักษ์เราตกลงมาในโลกไดโน่แขนคกใหญ่เขาคมสามอันมันคือที่เล็กหรือเปล่าไร,ราเซราพ์โอรดมอนสเตอร์กับลอ,อยักษ์เราตกลงมาในโลกไดโน่ร่างกายยักษ์ใหญ่และลำคอยาว มันคือทเทเลเหรอโอรถมอนเตอร์กับลอยัษกเราตกลงมาในโลกไดโนป้าอันใหญ่โตมีฟันแหลมคมมันคือเทเลสหรือเปล่าโอรถมอนเตอร์กับลอยัษกเราตกลงมาในโลกไดโน ปากอันใหญ่โตมีฟันแหลมคมโรถมอนสเตอร์กับลอยยัดเราตกลงมาในโลกใต้ดินมาหัศจรรย์คือรถมอนสเตอร์มาหัศจรรย์คือเรารถมอนสเตอร์ oh <yeah! S 1> นนอจอดให้ผมลองข้างหน้าขอบคุณครับได้เลยเร็วครับคุณแม่ไปสวนสนุกนะครับได้เลยไปสวนสนุกกัน ถึงแล้วล่ะยัยมาสวนสนุกบายแท็กซีม่มอนสเ <laughs> <ๆ>ตอร์ขอให้สนุกนะเฮ้เ <laughs> ฮ้เอ๊ะนี่อะไรนะ่ะเฮ้ยเฮ้ ใครใครใครลืมกล่องไว้ใครลืมกล่องของขวัญไว้บนแท็กซี่เธอหรือเปล่าไม่ใช่งั้นใครโอ้ฮ่าผมรู้ของลาน้อยนะ่ะเราเดินชนกันโอ้งั้นตามหาลาน้อยกันเขาอยู่ใน รบรอบโอกามาคุลาื่เาอยู่นานเพราะชากพราชาก,าชากโอไม่ใช่เขาอะไรอยู่ข้างในอะไรอยู่ข้างในกล่องอยากได้ตังอยากได้ตังโอจนมีไอเดียแล้วใครใครใคร,รลืมกล่องไว้ใครลืมกล่องของขวัญ<อ>ไว้บนแท็กซี่เธอห<อ><อ>รือเปลา่าผมเอง,เอง ใครกันเนะเธอรู้หรือเปล่าว่าในกล่องมีอะไรผมรู้ผมรู้ถ้านายอยากได้แล้วก็ฉันให้นายก็ได้เฮ้อ 哈，哈哈哈哈哈，哈哈哈哈哈。哈哈哈哈哈